มันคงต้องถามครับว่ากี่ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันมาก่อน ก็ถ้านับรวมๆก็เกือบสองปีฮะ มันก็เหมือน มาเจอเพื่อนที่แบบสมัยมัธยมอะไรประมาณเนี้ยเราถ่ายหนังเรื่องนี้ตั้งแต่มัธยมแล้วแบบตอนนี้เราขึ้นมหาลัยแล้วแล้วเรากลับมาเจอเพื่อนกลุ่มเก่าที่อยู่ในวัยมัธยมของเรา มันก็เป็นแบบสีสันอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนที่แบบอยู่ในมหาลัย
ไม่มีใครสักคนที่พูดว่ารักสักหน่อย
อ่าไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่ว่าพอมาเจอกันอีกทีรู้สึกว่า
เหมือนเดิม
อบอุ่นเหมือนเดิมเนาะ
มันเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรหายไปไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ใช่ ใช่สนุกทุกคนทำงานด้วยความสนุกสนานร่าเริงกลับมาเป็น
ทุกคน
The Gang กันอีกครั้ง
สนุกกว่าเดิมด้วย
<laughs> สนุกกว่าเดิมวันนี้ลงน้ำด้วยนะคะ
เอาจริงสนุกกว่าเดิม
ก็ยังไงครั้งนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษที่เราตั้งใจทำขึ้น แล้วก็ตั้งใจที่จะให้คนดูทุกคนมีความสุขกับ
ใช่
สิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ส่งท้ายพี่ชายด้วยความสุขแล้วก็ความสนุกที่เรามาอยู่ร่วมกันในวันนี้เนาะ
ค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานต่อไปของกลุ่มเพื่อนๆของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ยิ่งรอคอย
แอบมองอะไรนะ
แหม
<laughs>
ครับวันนี้ก็มา อ่าถ่ายหนึ่งปีนะครับผมจากเรื่องพี่ชาย My Bromance นะครับ
เป็นโปรเจกต์พิเศษของเราครับที่จะ เอ่อเป็นหนังสั้นให้เราดูครบรอบหนึ่งปีพี่ชาย My Bromance เนาะ
ใช่แล้ว
อืมเป็นของขวัญให้สำหรับแฟน
เป็นเรื่องต่อไปเป็นเรื่องแบบ
แฟนหนัง
อืมใช่
แล้วก็จะต่อยอดไปถึงหนังเมื่อฝนหยดลงบนหัวนะครับที่ผมแล้วก็เป็นแสดงกันเนาะ
อ่าใช่แล้วครับ
ง่ายเลยที่จะพบรักจริงที่หามานานเท่านาน คนที่รอเธออยู่ไหน แล้วจะเจอเมื่อไร คนที่มาเปลี่ยนความหมายว่าชีวิต
เรากลายเป็นครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวหนึ่งที่ช่างกล้องก็เป็นคนเดิมผู้กำกับคนเดิม ทีมงานก็แทบจะเหมือนเดิมกันทุกคนคุ้นหน้ากันหมด มันก็ มันไม่รู้จะพูดยังไงดีมัน มันก็ดีอะสำหรับการได้กลับมาทำงาน ครอบครัวของเราอะมันมีความสุขที่เราได้อยู่กับครอบครัวของเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ ทุกอย่างมันไม่มีการขัดแข้งขัดขากันหรือว่า มันมีมันเต็มไปด้วยความสุขที่ทุกคนทำงานด้วยกันนะครับ